สวัสดีค่ะพวกพี่มาจากคณะวิทยาศาสตร์นะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่ลูกหมีค่ะ
พี่ครีมค่ะ
พี่มิ้นค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์นะคะ มีสาขาเดียวค่ะ คือสาขาวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ค่ะ
ต้องเรียนจบม.ปลายสายวิทย์คณิตมาค่ะ หรือจะเทียบเท่าก็ได้ค่ะ
เกรดตอนเข้านะคะต้องไม่น้อยกว่า 2.00 ค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์นะคะ มีการสัมภาษณ์ค่ะ
แต่จะสัมภาษณ์ในกรณีที่เกรดต่ำกว่า 2.00 ค่ะ
ค่ะ แต่น้องๆไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ อาจารย์ใจดีค่ะ
สาขาเรานะคะ เรียนจบแล้วสามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ ผู้ช่วยวิจัยนะคะในโรงพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ แล้วก็ยังมีเป็นนักวิชาการนะคะในภาครัฐและเอกชนค่ะ
หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือผู้ประกอบการทางด้านการแพทย์ค่ะ
ค่ะ หรือจะเรียนต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกหรือศึกษาต่อต่างประเทศก็ได้ค่ะ
เงินเดือนนะคะ ขั้นต่ำของสาขาเรานะคะ ประมาณ 18,000 บาทค่ะ หรืออาจจะมีค่าประกอบวิชาชีพนะคะ เพิ่มเติมค่ะ กู้เรียนได้ค่ะ มีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาค่ะ
ส่วนของทุนนะคะ ก็จะมีทุนเด็กเรียนดีค่ะ หรือเด็กกิจกรรมนะคะ เด็กเรียนดีก็จะมี 50% หรือ 100% ค่ะ
มีการฝึกงานที่ต่างประเทศค่ะ
ก็จะมีประเทศญี่ปุ่นค่ะ
แล้วมีประเทศจีนด้วยค่ะ
ทางคณะเราไม่ได้รับเด็กที่จบจาก ปวช และ ปวส ค่ะ ชีวิตระหว่างเรียนนะคะ ก็คณะเราก็สนุกค่ะ ก็จะมีทั้งได้เข้าแลบได้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ มีแลบอะไรบ้างคะพี่ครีม
ก็จะมีแลบเข้ามาเลยนะคะ ก็จะเจอแลบเคมีก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเจอแลบ Anatomy Physiology แลบฟิสิกส์แลบ patho ค่ะ
ค่ะ แล้วทางด้านกิจกรรมล่ะคะพี่มิ้น
ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมนะคะ ทางมหาลัยก็มีเฟชชี่เกม ฮยอมเกมค่ะ หรือแม้แต่ในสายวิทย์ของเรานะคะ ก็จะมี 11 วิทย์ค่ะ ก็จะเป็นการรวมคณะวิทย์สายสุขภาพมารวมกันค่ะ
แอบยากนิดนึงค่ะ ก็ถ้าเราตั้งใจแล้วก็ขยันฟังอาจารย์พูดก็จะทำได้ค่ะ
ไม่ยากนะ เพราะว่าแบบอาจารย์สอนรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจค่ะ
ค่ะ แล้วก็มี ให้ปฏิบัติเยอะค่ะ ก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ
ประมาณ 436,000 ค่ะ
สามารถสมัครทางออนไลน์ในเว็บมหาวิทยาลัยรังสิตและสามารถเดินทางมาเองที่ตึกหนึ่งของมหาวิทยาลัยรังสิตได้เลยค่ะ
ค่ะ หรือน้องๆนะคะ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Facebook คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
อาจารย์ใจดีสอนสนุกแล้วก็ได้เรียนรู้อื่นๆมากมายค่ะ
ส่วนกิจกรรมนะคะ ทางคณะเรามีเยอะมากค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาทำทุกกิจกรรมเลยค่ะ
ในส่วนของแลบนะคะ ก็จะมีมากมายค่ะ น้องๆก็ที่ไม่เคยทำก็จะได้ทำทุกอย่างแน่นอนค่ะ
มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
มาเรียนกันเยอะๆนะคะ